คลิปนี้เป็นการรวมเอาคอนเทนต์จากหนัง Deadpool and Wolverine มาไว้ในคลิปเดียว Enjoy ครับ Deadpool เคยโผล่ในหนัง X-Men มาก่อนแล้ว คนที่เป็นแฟนคลับ Deadpool นะครับ น่าจะประทับใจกับตัวละครนี้จากหนัง Deadpool ภาคแรก ที่เล่าเรื่องราวของ Deadpool ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นนักฆ่าปากมาก จนกลายเป็นคนบ้าชุดแดง และใช่ครับ นั่นไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้เห็น Deadpool ในหนังครับ แต่มันคือ Deadpool จาก X-Men The Origin of Wolverine โดยเรื่องนี้นะครับคือไรอันเรโนเนี่ยก็รับบทเป็นเวดวิลสันทหารนักฆ่าเบียวซามูไรที่ใช้ดาบได้ไร้ที่ติ ติดอย่างเดียวที่พูดมาก นั่นเลยทำให้เขาเนี่ยโดนส่งเข้าโปรเจกต์ Weapon ซึ่งเป็นโครงการเดียวกับ Wolverine โดยได้เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นอาวุธ mutant ที่ควบคุมได้ สภาพคือหัวล้าน โดนเย็บปาก โดนถลกหนังตา กระดูก Adamantium งอกดาบได้ วาร์ปได้ เยียวยาตัวเองได้ และตายิงเลเซอร์ได้ โอ้โห ฟังดูโคตร Deadpool เลยใช่ไหมล่ะครับ ใช่ก็เหี้ยละ
Hey, it's me. Don't scratch.
ทำไม Deadpool ทุกคนถึงรัก Peter Peter พ่อหนุ่มคนธรรมดาที่ Deadpool ทุกคนเนี่ยต่างรัก แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ งั้นเรามาดูกันว่าทำไมย้อนไปตั้งแต่ตอนที่มาสมัครใหม่ๆนะครับ ตอนที่ Deadpool รับสมัคร mutant มาร่วมทีม X-Force ก็มีพ่อหนุ่มคนซื่อหุ่นหมีภูไร้พิษภัยมาสมัครเพราะแค่เห็นใบปลิวรับสมัครเผื่อได้งาน ซึ่งแค่นั้นก็ถูกใจเวดอย่างแรงครับ และก็ได้งานไปจริงๆ แถมอิน X-Force มากกว่าเพื่อนด้วย แล้วตอนที่ทีม X-Force ดับยกตี้นะครับทำเอาเวดเนี่ยเป็นห่วงอยากให้ Peter เนี่ยรอดจริงๆ เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาอย่าง Peter ควรมาเจอครับ พอ Peter โดนอ้วกกรดราดใส่เนี่ยก็ทำเอาเวดเนี่ยแอบเศร้าเลย แล้วบอกว่าชอบ Peter จริงๆแล้วเนี่ย ตอนได้เครื่องย้อนเวลามาเขาก็กลับไปคุยกับ Peter เลยว่าให้ไปจากงานนี้ซะ มันไม่เหมาะกับนาย แล้วในภาคสามนะครับที่เวดหมดไฟจากการเป็น Deadpool Peter ก็พามาทำงานเป็นเซลล์ขายรถ และถึงเวดมันจะทำงานได้แปลกแค่ไหนนะครับ Peter ก็ยังอุตส่าห์แบ่งค่านายหน้าตอนขายรถให้อีกด้วย และที่สำคัญครับคือเขาเป็นคน cheer up เวดให้กลับไปเป็น Deadpool เพราะเขามองเห็นความพิเศษในตัวเวดมองออกว่าการเป็นคนธรรมดาไม่ใช่ตัวตนของเวดเลยเหมือนกับตอนที่เวดบอกให้ Peter ออกจาก X-Force แถมยังเอาชุดมาใส่ไว้ในล็อกเกอร์เพื่อให้เวดเนี่ยกลับมาเป็น Deadpool เมื่อเขาพร้อมด้วย และพอพี่ภูกลับมาลงสนาม Peter ก็พร้อมยัดหุ่นหมีภูใส่ชุดแดง และไป fight กับเวดได้ทุกที่ ถึงแม้ว่านั่นจะหมายถึงกองทัพ Deadpool ก็ตาม และใช่ครับ ทุกจักรวาลของ Deadpool ก็มี Peter เสมอ และ Deadpool ทุกคนต่างรัก Peter ของตัวเอง บางคนก็สนิทกับ Peter
That's fucking Peter!
บางคนก็ยกย่อง Peter นั่นหมายความว่า Peter ในทุกจักรวาลก็แตกต่างกัน แต่แน่นอนครับว่าสิ่งหนึ่งที่ Peter ทุกคนมีเหมือนกันก็คือ การเคียงข้างกับ Deadpool ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม สมาชิกแห่งทีม Resistance เหล่าฮีโร่ค่าย Fox ที่ถูกลืม คนแรกที่โผล่มาก็คือกัปตันอเมริกา ไม่ใช่ เพราะที่คุณเห็นคือ Human Torch จาก Fantastic Four ปี สองพันห้า โดย Johnny Storm เป็นน้องเล็กและตัวป่วนประจำทีม และเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นมนุษย์เพลิงได้ในสองคำ Flame On และแน่นอนครับ นี่คือจอห์นนี่สตรอมไม่ใช่สตีฟโรเจอร์ที่ต้องพูดสุภาพอยู่ตลอดเวลา
Language.
เพราะปลาหมอตายเพราะปากครับพ่อหนุ่มจอห์นนี่จอมปากมากกระโดดคาสซานดราโนวาเป่าผิวหนังกระจุย เพราะความปากแจ๋วที่ด่ากราดคาสซานดราให้ Deadpool ฟังนั่นเองครับ คนต่อมาคืออิเล็กตราจาก Daredevil ปี สองพันสาม โดยเธอเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีที่สูญเสียพ่อไป เธอจึงใช้วิชานินจาที่ฝึกฝนมาครับในการล่าล้างแค้นและผันตัวไปเป็นนักฆ่ารับจ้างที่เก่งที่สุดในหนังอิเล็กตราปี สองพันห้า และตัวนักแสดงอย่างเจนนิเฟอร์การ์เนอร์นะครับก็เคยแต่งงานกับเบนอัฟเฟล็กที่รับบทเป็น Daredevil ในหนังเรื่องเดียวกันครับและก็หย่ากันในปี สองพันสิบแปด จน Deadpool เนี่ยเอามาแซวครับเบลดนักล่าแวมไพร์จากไตรภาคเบลดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โดยเบลดเป็นลูกครึ่งแวมไพร์ทำให้เขาเนี่ยคือคนที่มีความแข็งแกร่งเหมือนกับแวมไพร์แต่สามารถใช้ชีวิตกลางแดดได้สบาย เขาจึงใช้ชีวิตในฐานะนักล่าแวมไพร์ด้วยดาบและอาวุธสุดเท่ และถึงจะมีการประกาศสร้างเบลดคนใหม่ของ เอ็ม ซี ยู แล้ว แต่ตอนนี้เบลดของเวสลีย์สไนป์ยังคงเป็นเบลดเพียงคนเดียวครับ แกมบิตและแน่นอนครับ นี่ไม่ใช่แกมบิตแบบที่พวกคุณเคยเห็นแน่นอน เพราะนี่คือโปรเจกต์หนังเดี่ยวแกมบิตที่จะนำแสดงโดยเชนนิงทาทัมในสมัยดาวรุ่งครับ แต่โปรเจกต์นี้ก็ถูกพับไปทำเอาคนรอเนี่ยก็แห้วไปตามๆกัน และ Deadpool ภาคสามเนี่ยก็ดึงเอาเชนนิงทาทัมนะครับมารับบทที่ไม่มีโอกาสได้เล่น โดยแกมบิตมีชื่อว่าเรมี่ราบัวคือ mutant ที่ใช้พลังในการอัดพลังงานไปในสิ่งของให้เกิดแรงระเบิดครับแต่อาจจะพูดฟังยากนิดหน่อย
Woo, I'm about to make a name.
โดยในเรื่องนี้นะครับแกมบิตจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมาจากไหนล้อไว้กับโปรเจกต์หนังที่ไม่ได้ถูกสร้างด้วยซ้ำของตัวเองนั่นเองครับ และสุดท้ายครับ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม จากหนังเรื่องโลแกน โดยลอร่าคินนี่ เธอเป็นเด็กสาวที่ถูกโคลนนิ่งจาก ดี เอ็น เอ ของวูฟเวอรีนจนทำให้เธอและโลแกนเนี่ยได้เดินทางร่วมกัน จนโลแกนได้ทำการสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยชีวิตลอร่าผู้เป็นเหมือนลูกสาวของโลแกนให้ได้เติบโต ใน Deadpool ภาคนี้นะครับไม่รู้ว่าทำไม แต่ลอร่าเองก็ถูกส่งมาที่ The Void เช่นกัน โดยเธอเป็นคนที่ขับรถพาทั้ง Deadpool และ Wolverine เนี่ยกลับมาที่ฐานของ The Resistance และเธอก็เป็นคนที่เข้าไปคุยกับ Wolverine จนยอมไปร่วมสู้กับคาสซันดราและถึงเธอจะมี ดี เอ็น เอ ของ Wolverine แต่เธอจะมีกรงเล็บงอกออกมาแค่สองแง่งครับ และจะมีอีกหนึ่งแง่งที่เท้า แถมในซีนนี้นะครับเธอยังใส่แว่นเดิมที่หยิบมาจากร้านสะดวกซื้อในหนังโลแกนอีกด้วย และถึงจะครบแล้ว แต่แม้เราจะยังไม่เห็นหน้า แต่ก่อนหน้านี้ก็มีฮีโร่คนอื่นที่จากไปก่อนที่ Deadpool จะมาถึงอีกด้วยครับ อย่างแมกนีโต แดร์เดวิล พันิเชอร์ ซึ่งพวกนี้นะครับเราได้ยินจากคำบอกเล่าของอิเร็กตาและก็ยังมี Ghost Rider นะครับที่มาจาก concept art อีกด้วยครับ วูล์ฟเวอรีนทุก multiverse จาก Deadpool สาม คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มี spoil ตัวแรกครับโครงกระดูกวูล์ฟเวอรีนจากหนังเรื่องโลแกน เพราะตอนจบของหนังที่พี่วูฟแกเนี่ยทั้งแก่แล้วแล้วก็ healing factor เนี่ยก็ดันไม่ดีเหมือนเดิมด้วย สุดท้ายก็เลยตายจากการโดนไม้เสียบ จนพี่ภูเนี่ยต้องไปขุดเอาพี่วูฟมาเคลียร์ ก็ดันเหลือแต่โครงกระดูก adamantium ให้พี่ภูเนี่ยเอาไปเสียบก้นศัตรูแทนวูล์ฟเวอรีนแต่ส่วนสูงตาม comic เพราะจริงๆแล้วนะครับใน comic วูล์ฟเวอรีนเนี่ยสูงแค่ ห้า ฟุต สาม นิ้ว หรือแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ เพราะงั้นเขาก็เลยดูเป็นคนตัวเล็กน่าดุที่พร้อมใส่เดี่ยวตลอดเวลา แต่ก็โทษเขาไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเขาเล่นอยู่มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า ครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยส่วนสูงเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นี่แหละครับ แต่ คนยุคปัจจุบันเนี่ยส่วนสูงเฉลี่ยมันก็มากขึ้นเรื่อยๆครับจนกลายเป็นว่าพี่โลแกนของเราเนี่ยตัวเล็ก size mini ซะงั้น Weapon X จาก Age of Apocalypse โดย Wolverine นะครับคนนี้เป็นเวอร์ชั่นที่น่าจะดุร้ายที่สุดแล้วครับโดยเขาเข้าร่วมกับกลุ่ม X-Men ที่มีแมกนิโตเป็นผู้นำครับแล้วก็ได้เป็นคนรักกับจีนเกรย์ด้วยแต่ก็ต้องต่อสู้กับ Apocalypse Sinister และก็ไซคลอปที่เป็นตัวร้ายครับและเขาก็เหลือแค่แขนเดียวจากการต่อสู้ด้วยครับผมและยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขาก็ได้ขึ้นเป็น Apocalypse คนใหม่ด้วย Wolverine สูทขาวสไตล์เจมส์บอนด์แถมผ้าปิดตาแบบนิกฟิวรี่ Wolverine คนนี้นะครับมีชื่อว่าแพชเขาเป็นโลแกนจาก Earth หลักนี่แหละครับแต่เขามีภารกิจในการปลอมตัวและแฝงตัวเพื่อสืบค้นข้อมูลในเมืองแมดริพัวนครของเหล่าอาชญากรนั่นเองครับคาวิลลีนหรือก็คือเฮนรี่คาวิลบุรุษเหล็กซูเปอร์แมนที่เพิ่ง bye bye ค่าย ดี ซี ไปนี่แหละครับรอบนี้เขาก็โผล่มาเป็น cameo เป็น Wolverine ที่กล้ามใหญ่ที่สุดจนต่อย Deadpool พุ่งทะลุ Time Door ไปนี่แหละครับ Old Man Logan Wolverine เวอร์ชันคาวบอยสิงห์ตะลุยวัยคนนี้นะครับเป็นการประสานแรงบันดาลใจของหนังคาวบอยแบบคลินต์อีสต์วูดและ comic Old Man Logan นะครับที่พูดถึงโลกอนาคตนะครับที่ทั้งฮีโร่และทีม X-Men ส่วนใหญ่เนี่ยตายกันไปเกือบหมดแล้วทำให้โลกในอนาคตเนี่ยเป็นแดนรกร้างที่กระหลุดมาจากหนัง Mad Max เลยครับ Wolverine บนไม้รูปตัว X โดยฉากนี้นะครับเกิดจากการที่ทีม X-Men เนี่ยได้เผชิญหน้ากับองค์กรของ mutant ผู้แอบชักใยโลกอย่าง Hellfire Club ครับซึ่งโลแกนเนี่ยก็ถูกจับตัวได้และถูกเอาไปทรมานโดยการตรึงไว้กับไม้รูปตัว X ครับให้ตากฝนและเห็นภาพของอดีตที่ทำให้ทรมานรวมไปถึงเพื่อนๆเนี่ยก็กลายเป็นร่างวิญญาณมาหลอกหลอนเขาอีกด้วย Wolverine ในชุดสีเหลืองน้ำตาลดีไซน์นี้ครับถูกใช้ตั้งแต่ยุค แปดสิบ ครับผมแถมช่วงนั้นเนี่ยยังเป็นช่วงที่ Wolverine เนี่ยเป็นคู่ปรับกับฮัลค์อยู่ด้วยตอน Deadpool โผล่หน้าไปก็เลยโดนต่อยกันไปตามระเบียบครับสุดท้ายคือ Wolverine ขี้เหล้าคนที่จะได้เดินทางมากอบกู้จักรวาลคู่กับ Deadpool ของเราโดยเขาถูกตั้งฉายาโดย ที วี เอ ว่า Wolverine ที่แย่ที่สุดเพราะเขาทำให้ทั้งจักรวาลผิดหวังโดยการทอดทิ้งเพื่อน X-Men ของเขาในช่วงเวลาที่ต้องการเขามากที่สุดจนสุดท้ายนะครับเพื่อน X-Men ทั้งหมดของเขาก็ต้องจบชีวิตลงทำให้เขาเนี่ยหันหลังให้ชีวิตฮีโร่และไปไล่ฆ่าผู้คนด้วยความแค้นจนสุดท้ายกลายเป็นคนที่หมดอาลัยตายอยากไปครับก่อนที่จะออกผจญภัยกับ Deadpool และกลายเป็น Wolverine ที่ดีที่สุดเลยครับทำไมฟันของ Wolverine ถึงไม่กลายเป็น Adamantium อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Wolverine เข้าโครงการ Weapon X ซึ่งนั่นทำให้กระดูกและกรงเล็บของ Wolverine เนี่ยเคลือบด้วย Adamantium โลหะที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างที่เราได้เห็นกันใน Deadpool and Wolverine นั่นเองครับแต่เดี๋ยวนะ ทำไมกระดูกทั้งตัวมันโดนเคลือบแล้วฟันไม่โดนเคลือบกับเขาล่ะ คำตอบนี้ง่ายมากครับนั่นเพราะว่าฟันไม่ใช่กระดูกนั่นเองครับถึงแม้ฟันมันจะสีขาวเหมือนกันแล้วก็แข็งเหมือนกันนะครับแต่ฟันไม่ใช่กระดูกครับเพราะถึงฟันจะประกอบด้วยแร่ธาตุเช่นแคลเซียมและฟอสฟอรัสเหมือนกันนะครับแต่กระดูกเนี่ยยังมีแร่ธาตุอื่นๆครับเช่นโซเดียมคอลลาเจนและก็โปรตีนที่ช่วยทำให้มีความยืดหยุ่นและทนทานนะครับเพราะกระดูกเนี่ยต้องรองรับการเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายเลยต้องการคอลลาเจนเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นนั่นเองครับในขณะที่ฟันนะครับมีส่วนที่เรียกว่าเคลือบฟันซึ่งเป็นสารที่แข็งที่สุดในร่างกายมนุษย์ครับแข็งมากกว่ากระดูกซะอีกแต่เมื่อฟันเสียหายนะครับมันไม่สามารถซ่อมแซมตนเองได้ครับผมเลยต้องถอนออกอย่างเดียวต่างจากกระดูกที่ซ่อมแซมตัวเองได้ครับต่อให้หักนะครับถ้าจัดวางดีๆก็เชื่อมกันใหม่ได้นะครับ และนี่คือเหตุผลว่าน้อง Peggy หมาขี้เหร่ที่น่ารักที่สุดในโลก ใครที่ได้ดูหนังก็คงจะโดน Dogpool น้องหมาลิ้นห้อยชุดแดงสุดน่ารักตัวนี้ตกกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่รู้หรือเปล่าครับว่าน้องหมาตัวนี้มีดีกรีถึงขั้นเจ้าของรางวัลหมาที่ขี้เหร่ที่สุดในประเทศอังกฤษ โดยน้องตัวนี้ครับมีชื่อว่า Peggy น้องเป็นน้องหมาเพศเมียที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างหมาพันธุ์ปั๊กและก็หมาพันธุ์ Chinese Crested ครับ หรือที่เรียกอีกชื่อว่าพันธุ์พูเจส โดยน้องได้รับบทเป็นแมรี่ป๊อปปินน้องหมาของไนซ์พูผู้แสนดี ที่ทำเอา Deadpool อยากจะข้ามศพเพื่อนเพื่อแย่งหมามาเลยนะครับ โดยเหตุผลที่ไรอันเรโนให้บทนี้กับ Peggy นะครับก็เพราะว่าท่าทางการเคลื่อนไหวของน้องเนี่ยเหมือนเป็นเวดวิลสันเวอร์ชันหมาเลยล่ะ <laughs> ซึ่งน้อง Peggy นะครับไม่เคยฝึกอะไรมาก่อนเลย ก็เลยต้องเข้าคอร์สฝึกเพื่อถ่ายหนัง น้องเลยเริ่มวิ่ง โจมตีเป้าหมาย และจ้องบางอย่างด้วยความตั้งใจ และแน่นอนครับ ลิ้นของน้องที่เราเห็นในหนังเนี่ยเป็นของจริงครับไม่ใช่ ซี จี อย่างแน่นอน Dogpool หมา Deadpool สุดอาภัพ ถึงในหนังเจ้า Dogpool นะครับจะน่ารักจนเขาแย่งกันเป็นป้าป๋าพูเนี่ยแต่ทางด้าน comic เจ้า Dogpool เนี่ยเรียกได้เลยว่าน่าสงสารเลยแหละครับโดยน้องมีชื่อว่าวิลสันครับน้องเป็นหมาที่ถูกทิ้งเพราะเป็นหมาเห่าเก่งเห่าทั้งวันแถมชอบกัดรองเท้าด้วยและถูกส่งมาทดลองโปรเจกต์ Mascara X โปรเจกต์คิดค้นมาสคาร่าที่อยู่ยงคงกระพันล้างไปก็กลับมาใหม่ แล้วพอน้องลงไปในบ่อสารเคมีนะครับออกมาอีกทีน้องก็เสียโฉมกลายเป็นหมาน่าเกลียดไปซะแล้ว นักวิทยาศาสตร์เลยเอาไปทิ้งถังขยะเพราะคิดว่าน้องเนี่ยตายไปแล้ว และถึงน้องจะออกมาได้นะครับแต่ชีวิตก็เศร้าเกินไปเพราะน่าเกลียดเกินกว่าคนจะรักจนน้องคิดสั้นกระโดดตัดหน้ารถแต่แทนที่จะแน่นิ่งไปนะครับน้องก็ดันเยียวยาตัวเองได้พวกละครสัตว์ที่อยู่แถวนั้นนะครับเลยพาไปทำโชว์หมาอมตะโดยการพ่นไฟใส่หมาและฟื้นคืนชีพโชว์ในคณะละครสัตว์เลยครับพอพวกนักวิทย์เห็นเข้าก็เลยสร้างหมากรงเล็บนามว่าวูล์ฟเวอรีนมาพาเจ้าวิลสันเนี่ยกลับไปแต่น้องก็ใช้ความเจ้าเล่ห์นะครับล่อหมาวูล์ฟเวอรีนเนี่ยเข้าไปในปืนใหญ่และยิงตกบ่อน้ำกรดในที่สุดหลังจากนั้นนะครับน้องก็ถูก Deadpool อุ้มเข้าประตูมิติไปร่วมกับ Deadpool Corps แก๊ง Deadpool พิทักษ์ Multiverse และสุดท้ายน้องก็จบชีวิตลงเพราะพุ่งไปปกป้อง Deadpool บ้านหลังเดียวที่ทำให้มันไม่ต้องโดดเดี่ยวอีกต่อไปทำไมหมวกของ Juggernaut ถึงสามารถกันโทรจิตได้ใครที่ได้ดูหนัง Deadpool and Wolverine นะครับแล้วอาจมีคนสงสัยว่าทำไมหมวกของ Juggernaut มันพิเศษตรงไหนกันล่ะทำไมถึงกันโทรจิตได้มันเหมือนกับแมกนีโต้ยังไงไม่ใช่ว่ามันเอาไว้โขกกำแพงอย่างเดียวหรอ จริงๆแล้ว Juggernaut นะครับไม่ได้เป็น mutant เหมือนคนอื่นๆใน X-Men หรอกนะครับเพราะเขาได้รับพลังจากเทพเจ้าแห่งความโกรธแค้นนามซิทแร็กผ่านอัญมณีที่เรียกว่า Crimson Gem ครับซึ่งพอไปจับก็จะได้รับพลังจากซิทแร็กทำให้ตัวใหญ่แรงเยอะแล้วก็มี healing factor ครับแถมเกราะเวทจากมิติ Crimson Cosmos เนี่ยที่มีหมวกเกราะสามารถต้านทานพลังจิตได้อีกด้วยครับและหมวกเกราะเนี่ยมีความเกี่ยวข้องยังไงกับหมวกแมกนีโตคำตอบก็คือไม่เกี่ยวกันครับ เพราะหมวกของ Juggernaut เนี่ยสร้างขึ้นจากเวทมนต์ต่างมิติครับ ส่วนของแมกนีโตเนี่ยก็มาจากเทคโนโลยี ความเชื่อมโยงเดียวก็คงมีแค่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันพลังจิตของชาวเซเวียเท่านั้นเองครับ และ ทำไม Juggernaut ถึงต้องใช้หมวกต้านทรจิตด้วยล่ะ นั่นก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นพี่น้องไม่แท้กับชาลส์เซเวียครับ เพราะพ่อของเขาเนี่ยได้แต่งงานกับแม่ของชาลส์ตั้งแต่เด็กๆครับ คือแน่นอนว่าการมีพี่เลี้ยงสุด perfect อย่างชาลส์เนี่ยก็ต้องให้กำเนิดน้องเลี้ยงขี้อิจฉาอย่างแน่นอนครับทำให้ไอ้หมอนี่เนี่ยมันเกลียดชาลส์ถึงขั้นอยากฆ่าให้ตายตั้งแต่เด็กเลยครับ หลังจากที่ได้พลังมานะครับ Juggernaut มันก็พุ่งไปไล่ฆ่าชาลส์เป็นอย่างแรกเรียกได้ว่าเหมือนซี่เท่าไหร่มันรู้ใจเลยทำหมวกต้านทรจิตมาให้ใส่ซะเลยครับ เอาละครับ ขอขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปของผมจนจบด้วย และข่าวดีสำหรับชาว YouTube นะครับ เพราะช่องของเรามีระบบให้สมัครสมาชิกรายเดือนแล้ว ในราคาเนิร์ดเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท พร้อมขึ้นรายชื่อขอบคุณท้ายคลิปตามขนาดความใหญ่ ก่อนจากกันไปผมขอร้องรบกวนได้โปรด please กดติดตามเราในทุกช่องทาง YouTube TikTok Twitch และ Facebook ครับ และผมสัญญาว่าเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน Farewell.